สวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยด้วยนะคะ วันนี้นะคะฉันจะจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Yandere Simulator วู้ฮู้ค่ะก็
Yandere Simulator is supported by the following sponsors.
นั่นแหละค่ะ ก็จะมาเล่นกันเลยนะคะทุกคน คือความจริงแล้วนะคะ หนูแอบชอบรุ่นพี่มาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าไม่กล้าบอกความจริงเลยอ่ะเขินมากเลยนะคะ เอาล่ะ อันนี้คือเป็นอันนี้ที่เราเล่นไปแต่ก่อนนะคะ ซึ่งไฟเสียนะคะ ก็เลยต้องอัดใหม่นะคะทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ เราไม่สามารถเล่นเป็นผู้ชายได้เพราะว่ามันยังช่วงอยู่ใน Demo version นะคะ ชุดขอเป็นชุดปกติแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าเราเพิ่งเล่นนะ เราขอใช้ชุดปกติแล้วกันนะ
Something is
บางอย่างก็
wrong
ผิด
with me.
บางอย่าง ก็ ผิด
For as long as I can remember,
เท่าที่ฉันจำได้ นะ
I've always felt
ฉันรู้สึกว่างเปล่ามากเลย
empty, incomplete,
เหมือนฉันยังไม่เติม เต็มในชีวิต
like a part of me is
เหมือนกับ
missing.
ส่วนร่างกายของฉันหาย ไป
This hollow feeling has dominated my life.
เป็นอารมณ์ที่ปราศจาก
I've never been able to feel anything else.
ความรู้สึกใดทั้งสิ้น ฉันไม่เคยรู้สึกอะไร ดีเลย
My world has always been cold,
โลกของฉันมันทั้ง
dark,
เยือกเย็น
silent.
ดาร์ก แล้วก็เงียบงัน
My mother was exactly like me when she was a child.
แม่ฉันเหมือนฉันมากเลย ในตอนเด็ก
But when she met my father,
ตอนที่แม่ฉันเจอพ่อ
everything changed for her.
ทุกอย่างก็เปลี่ยน ไป
He brought warmth and color and life into her world.
เขาทำให้แม่ ของฉัน ได้อบอุ่น มีสีสันในโลกของความรัก
He made her
เขาทำให้แม่หนู
complete.
นั้นมีความสุขได้
She told me that one day
แม่บอกหนู ว่าวันหนึ่งหนูจะได้เจอคนพิเศษ
I'd meet someone special, just like she did.
เหมือนกับที่แม่เจอ
Someone who would cure me,
คนที่สามารถรักษาหนูได้
fix me, save me. I've spent my entire life waiting for that day,
ช่วยหนูได้ หนูใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อรอเขาคนนั้น น่ะ
dreaming of the moment when I'd meet the person who would complete me.
ความหวังหนูก็คือการได้เจอ คนบางคน
It was the only thing
ทำให้ชีวิต นั้นเติม
for me to look forward to.
เต็มได้ แต่ว่ามันก็อยู่ไกล เกินเอื้อมนะ
It was my only reason to live.
แต่มันก็เป็นเหตุผลเดียวที่ที่ ฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อ
And then, one day,
และในวันหนึ่งนั้นอ้าขอโทษนะคะ
นี่เธอ เป็นไรไหมเนี่ย
อ้านี่นายคุยกับฉันเหรอ
I found him.
ฉันก็ได้เจอเขา
When I met him,
ตอนที่ฉันเจอเขา
something changed inside of me.
ในตัวฉันก็เริ่มเปลี่ยนไป
My world was filled with color and light.
โลกของฉันเต็มไป ด้วย สีสันและ
It was like I had opened my eyes for the first time.
แสงระยิบระยับ ตอนที่ฉันเปิด ตามองหน้าเขา
I felt warm.
ฉันรู้สึกอบอุ่น
I felt complete.
รู้สึกเติมเต็ม
I felt
รู้สึกอยากมีชีวิตต่อมากๆเลย
alive.
He is my escape from the cold, gray, empty world I've been trapped in.
เขาเป็นคน ทำให้ฉันหนีมาจากความเยือก เย็น หนี ออกมาจากโลกที่ว่างเปล่าที่ฉันติด
He is the one I've been waiting for.
อยู่มานาน
The person I want to spend the rest of my life with.
เขาเป็นคนที่ฉันตามหา เป็นคนที่ สามารถใช้ชีวิตด้วยกันทั้งชีวิตได้เลย
But
แต่ว่า
someone
ใครก็ตาม
is trying to take him from me.
พยายามที่ จะเอาเขาไปจากฉัน มันต้องตาย
She wants him, but not in the same way that I want him.
เธอต้องการเขา
She could never appreciate him the way I do.
แต่มันไม่เป็นทางเดียวกับที่ฉันจะยอมแกได้หรอก
She doesn't deserve him.
เธอไม่
He
นางนั่น ไม่สมควรที่จะต้องเอาเขาไป
belongs to me.
เขาเป็น ของฉัน
I have to stop her.
ฉันจะต้องหยุดมัน
Even if it means hurting her.
แม้ว่าฉันจะทำให้เธอเจ็บก็ตาม
Even if it means killing her.
แม้ว่า ฉันจะฆ่ามันก็ตาม <laughs> ตายซะแก ฉันจะไม่ยอมให้แกนั้น
There is nothing I won't do for him.
แย่งรุ่นพี่จากฉันได้ ไม่มีอะไร ที่ฉันทำให้เขาไม่ได้
I won't let anyone come between us.
ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครก็ตาม
I don't care what I have to do.
มาขัด ขวางความรักฉัน ฉันไม่สนใจว่าต้องทำยังไง
I don't care who I have to hurt.
ฉันไม่แคร์
I don't care whose blood I have to spill.
ว่าจะทำ ใครเจ็บ ฉันไม่สนใจหรอกนะ ว่าเลือดพวกนี้มันจะ สาดมาเยอะแค่ไหนแต่ฉันจะไม่
I won't let anyone take him from me.
ปล่อยให้ใครก็ตามเอาเขาไปจากฉัน ได้
Nothing else matters.
ไม่มีใคร
No one else matters.
ไม่มี ไม่มีใครทำได้
He will
เขาเป็น
be mine.
ของฉัน
He doesn't have a choice.
เขาไม่มีทางเลือกด้วยซ้ำ
Yandere Simulator ขอนำเสนอ ความรักของยายสาวจอมฆาตกรรม กับหนุ่มรูปงาม
Hey.
เฮ้ย
Do I know you?
นี่ฉันรู้จัก เธอด้วยเหรอ
I saw you stalking an upperclassman today.
ฉันเห็นเธอ stalk stalking ผู้ชายวันนี้
I'm sorry, there must be some misunderstanding.
น่ะ ขอโทษนะ คุณน่าจะเข้าใจ ผิดนะคะ
There's no need to play dumb with me.
อย่ามาแกล้งโง่
I'm trying to help you.
ก็ได้นะ
Want some information about the girl he was with?
ฉันจะช่วยเธอ ต้องการข้อมูลของอีผู้หญิงคนนั้นที่ที่มันอยู่ด้วยไหม
I'm listening.
โอเค ฉันอยากรู้
Her name is Osana Najimi.
มันชื่อโอซาน่า
She has a crush on him.
นาจิมิ เธอแอบชอบรุ่นพี่ ของเธอน่ะ
She's planning to confess to him next Friday,
เธอมีแผนที่จะสารภาพกับเขาในวันศุกร์นี้
underneath the cherry tree behind the school.
ใต้ต้นเชอรี่หลังโรงเรียน
There's a myth that if you confess your love to someone underneath that tree, the person you confess to can't refuse.
นั่นมันเป็น ความรักที่ เธอจะต้องสารภาพกับรุ่นพี่ ใต้ต้นไม้นั่น เป็นคนที่เธอ ต้อง
Why are you telling me this?
ที่เธอต้องปฏิเสธไม่ได้ ทำไมเธอต้องบอก ฉันเรื่องนี้หรอ
I would be happy if something bad happened to Osana-chan.
ก็ฉันอยากมีความสุขไง ถ้าเห็นบางบาง
I think you might be the right person to give her what she deserves.
อย่างมันดูแย่ โอซาน่านะ ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นคนที่ น่าจะสั่งสอนหน่อยว่าอะไรถูกอะไรผิด น่ะ
Who are you?
นี่เธอเป็นใครอ่ะ
Have you ever heard of Info-chan?
นี่เธอเคยได้ยินชื่ออินโฟจังหรือเปล่าอ่ะ
An urban legend about a girl who hacks people
อื ม เป็นตำนานเหรอ
and sells their dirty secrets to the highest bidder.
เกี่ยวกับผู้หญิงที่ แฮกข้อมูลผู้คนเกี่ยวกับการซื้อขายลับๆที่อยู่
That's just the tip of the iceberg.
ขั้นสูง ใช่ไหม
I sell a lot more than just blackmail.
ฉันมี ฉันมีขายเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วย และฉันก็
Are you trying to tell me that you're Info-chan?
ไม่เพียงแม้แต่จะขายแบล็กเมล
Do you really expect me to believe that?
นี่เธอจะบอกฉันว่าเธอคืออินโฟจังใช่ไหม แล้วเธอคิดเหรอว่าฉันจะเชื่อ
I've installed an app on your phone.
เธอน่ะ
Take a look.
งั้นฉันจะติดตั้งแอปพลิเคชันในมือถือเธอ ไม่เชื่อก็ดูดีๆแล้วกันนะ เฮ้ย
How did you do that?
นี่เธอทำได้ยังไง
That's not something you need to be concerned with.
ไม่เห็นต้องมีอะไรที่น่าเครียดเลย นี่
If you do a few small favors for me, I can offer a wide variety of services that should help you eliminate Osana-chan. Everything you need to know is in that app.
ถ้าเธอทำให้ฉันรู้สึกพอใจในตัวเธอ ฉันสามารถให้อะไรให้บริการเธอได้มากกว่าที่คิดนะ มันมากกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ โอซานะจ๊ะนะ โอซานะจ๊ะคือเหี้ยอะไรเลยโอโอซานะจังนั้น ทุกอย่างที่เธอต้องการ
And what if I don't want anything to do with you?
ถ้าฉันไม่อยากได้อะไรจาก เธอ ล่ะ
If you're not interested in my services, I won't take it personally.
ถ้าเธอไม่สนใจใน บริการของฉัน
Feel free to ignore me.
ฉันจะไม่ปล่อยให้บุคคลผู้นั้นเป็นอิสระจากฉัน ได้
But don't ignore Osana-chan. You have one week until she confesses to your precious senpai.
แต่ก็ไม่ต้อง แต่ก็ไม่ต้องเครียดหรอกนะ โอซานะจังน่ะ เขาจะสารภาพในอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา สารภาพรักกับรุ่นพี่ที่มีคุณค่า สำหรับเธอน่ะ
Make her suffer.
ทำให้เธอต้องสังเวยชีวิตไปซะ
What นี่มันเริ่มเกมแล้วเหรอเนี่ย ตื่นเต้นมากครับผม มาแล้ว อุ้ยพัดลมพัดลม ทุกคนได้ยินเสียงพัดลมก็อย่าโกรธเราเลยนะ อะไรที่ชั้นใต้ดินกันเอ่ย ไม่มีใครชั้นใต้ดินนะ เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกันนะวันนี้ ทุกคนได้ยินเสียงเกมใช่ไหม เราพยายามเปิดเสียงเกมให้ดังนะครับ
มาแล้ว เย้
ทุกคนเดี๋ยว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 อุ๊ยเรารอเกมนี้นานมากเลยนะ เป็นชั่วโมงอะเอาความจริงวะเดี๋ยวมาดูดิแหลกปะเฮ้ยมันก็แหลกอยู่อ่ะเพื่อน
Personal alarm clock, you know. You can't rely on
นี่ทำไมเธอไม่
up every day.
เธอไม่อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
If it bothers you so much,
เราขอตั้ง ตั้งค่าเกมได้ไหมอ่ะ
stop walking school together.
โอ้ยทุกคน
It's not what I... Just forget it, okay?
นี่แกลืมไปแล้วเหรอฮะ
Anyway, I want you to meet me on the school rooftop at lunchtime.
ตั้งค่าไม่ได้ด้วยจบ แล้วชีวิต
Got it?
Huh?
นี่เธอลืมใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ยทุกคนอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ กดชิปเพื่อดู เอ อาร์ Game Off อ๋อ ทุกคนเราจะตั้งค่าเกมนี้ยังไงวะเนี่ย อืม ทุกคนตัว คำตัวละครมากอะ ช่างแม่งเถอะเราก็จะเล่นนะคะ ไม่ว่ามันจะแหลกแค่ไหนเราก็จะเล่นนะคะ โอ้มันแหลกจริงนะเนี่ย โอ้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  วิอะไรอะอะไรอะอะไรอะ อ๋อมันคือชมรมใช่ไหม โอ้ยโอ้ยรุ่นพี่กูไปไหนวะเนี่ยเอา เอา เอา รุ่นพี่หนูแรก เอาคุยไม่ได้อีกเอา เฮ้ย ทุกคนนี่เรามาอยู่โลกไหนเนี่ยทำไมมัน แล้วรุ่นพี่กูอยู่ไหนรุ่นพี่ คุณเอาเดินชนต้นไม้อะไรเนี่ยออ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 ย สวัสดีครับผมอยากเข้าเรียนมากเลยนะครับผม จงลึกลับนะ โอ้ย มันตั้งค่ามกับปุ่มไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ทุกคนเราไม่รู้เราต้องกดปุ่มไหนอะ เดี๋ยวหาปุ่มตั้งค่าไม่เจอ แป๊บนึงนะ แต่มันต้องมีปุ่มตั้งค่าแถวนี้บ้างสินะ มันต้องมีปุ่มตั้งค่าแถวนี้บ้างสินะ ทุกคน
เอ๊ะ
โอเคอุ้ยมันไม่แหลกแล้วโอเคมันไม่แหลกแล้ว สวัสดีค่ะ ดิฉันคือเยนเดเละนะคะ เมาส์เร็วมากเลยเพคะ คุณจะทำอะไรคะเนี่ย Socialize นะฮะพูดถึงเรื่องอะไรดี
เอาฉันฉันชอบทำเอ่ออาหารมากเลย
โอ้โอเค เป็นผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ยเป็นนักจิตรกรรมนะฮะ วิกะโหลกเก็บได้ไหม ทุกคนเอาไว้ วิหล่อจังเลยอ่ะอุ้ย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 ผู้ชายมา ผู้ชายมาอ่ะเอาผู้หญิงเหรอ ทุกคนเธอเป็นเพศอะไรฉันอยากรู้ <coughs> เฮ้ยมันใครเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย วายทุกคนนะเออ อ่า selfie mode อ่าตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหนูตกใจ หนูอยากรู้ว่าคนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายหนูจะดูข้อมูลยังไงคะแม่ แล้วมึงจะไปไหนไอ้ เดี๋ยวฆ่าแม่งเลย ผู้หญิงแหละมั้งไม่รู้อ่ะ ผู้ชายผู้ชายสวัสดีค่ะจอน นี่ อุ๊ย อุ๊ยของตกอุ๊ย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 เหี้ยเหี้ยเหี้ยลุกก่อนลุกก่อน อะไรล่ะคะ อ๋ออุ้ยคนตกใจ <laughs> เอาฉันจะไปดูผู้ชายถอดเสื้อไว้ไว้ไว้มันแหลกมากอุ้ย <laughs> เมาดีดอ่ะ อืม สวัสดีค่ะอุ้ยน้ำนี่ไง น้ำอยู่นี่แล้วฉันจะ ใส่น้ำให้เต็มถังเลยแล้วเธอจะต้องรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ว้าย ทุกคนเราไม่รู้ปุ่มตั้งค่าไหนอะเมาส์มันเร็วมากเมาส์มันเร็วมากเลย เอ้าน้ำไปไหนหมด เอาอะไรเอา <coughs> เอาแล้วจะทิ้งของไงเนี่ยเอา ทุกคุณคะทิ้งทิ้งของไงคะอุ๊ย เอ่อนี่เธอก็ถืออะไรมันไม่ใช่เวลาทำความสะอาดเลยนะ ก็หนูไม่รู้นี่ค่ะว่าต้องทำยังไง อ่าเอ้านี่มันห้องน้ำผู้ชายหนูอยากเข้า เหมือนเราเป็นผีอะแบบฉันเข้าไม่ได้ ห้องน้ำชายเข้าไม่ได้ <coughs> ฉันไม่เข้าใจเธอจะโชว์ฉันอะไร กูอยากรู้อีนี่เป็นใครแค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปหาไม้มาไล่ฟาดก่อน เฮ้ยผู้ชายสวัสดีค่ะ
Are you looking for trouble?
กินดีเลยนะอยากจะมีปัญหาอะไรน้อง หนูชอบทำอาหารมากเลยเป็นเพื่อนกันไหม
I don't care what you think.
ฉันไม่สนใจหรอกว่าเธอสนจะว่าเธอจะว่าไงอะฮะเท่นะก่อน
Scram, loser.
อย่ามายุ่งไอ้ขี้แพ้
Get away!
เอ้ย ทำผู้หญิงงี้เหรอได้เดี๋ยวมึงโดนกูเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวกูจะ เดี๋ยวกูจะฆ่าหมดเลยพวกเด็ก อืม แกอยากตายใช่ไหม
Got it. What? Oh, so it's a fight you want. You can do this!
อ่า มาต่อสู้กันเอ้ย
You can do it!
เธอทำมันได้ คิวคิว อ่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
Yeah!
ไม่ยอมแน่ ไม่ยอมแน่รอบนี้ F อุ๊ยกดผิด อ้า
Do this!
แกทำได้นะ ปุ่มอะไร F F เอ
Got this!
อ Q ไว้ไม่โดนอ่ะ ขอใหม่
Yeah!
Q F F เออ
Next time, won't be so easy.
ครั้งหน้าฉันไม่ยอมแพ้แกแน่
What?
อยาก สู้
Get away!
ไม่เอาอะค่ะ อยากเป็นนักอันธพาลฆ่าแม่งอีดอก
What? Huh? You psychopath! You won't get away with this.
มึงมันบ้าไปแล้ว ทำไมกู ทำไมกู <laughs> ขำมา อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเจ๊อ่ะพอ